ครับสวัสดีครับคุณแม่สั่นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ครับ
ครับผม
ะคุณแม่
แม่สั่นครับแม่สั่นได้นี่เนาะครับฝันดีได้นี่เพิ่นว่า
หวยบางหันนี่สามโตโตดพู้นแหล้ว
สามตัวโตดเลยบ่ครับแม่สั่น
งวดบางหันนั่นแต่งวดจักสิเข้าบ่เข้านี่งวดนี้เพิ่น
สามตัวตัว
ค่ะ
ให้
บ่ฮู้งวดก่อนฝันว่าจังไดครับ
งวดก่อนเพิ่นฝันเพิ่นถามเรื่องค่าแรงเพิ่นว่าค่าแรงหลายปานใดเจ้าของก็เลยว่า ขอเอาค่าแรงสามร้อยห้าสิบก็เลยว่างวดบางหันเนี่ย
ครับผม
ค่ะ
อืม
อืมค่ะ
เต็มเต็มเนาะครับเนาะ
มันออกเต็มๆเลยโตดเลยบางหันงวดงวดนี้เขาให้สามร้อยเขาว่างวด
ค่ะ งวดงวดนี้ว่า
งวดนี้
งวดนี้นี่เขาว่าสามร้อยเขาเขาบอกเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอัน ขอขอรายละเอียดนะครับฝันว่าจังไดครับ
ฝันว่าจั่งใดคะ
ฝันว่าไปเฮ็ดงานเฮ็ดงานบัดนี้ ก็เลยถามว่าสิเอาค่าแรงจักบาทงวดบางหันเนาะ
ครับ
บัดนี้งวดบัดนี้ก็เลยว่าเอาว่าเอาสามร้อยห้าสิบเนาะมีหน่อยว่า
ครับ
เขาต้องเพิ่มเอาค่าแรงขึ้นว่า
ครับผม
งวดบางหัน
ครับ
ค่ะ
บัดงวดนี้ฝันว่าจักแม่นฝันว่าไปไสดอกเขาว่า อันสิให้สามร้อยเขาว่า
สิให้เงินสามร้อย
สิให้เงินสามร้อยเขาว่างวดนี้
โอ
ไผล่ะสิให้สามร้อยครับเฒ่าแก่นั่นบ่เนาะหรือผมยินแต่เสียง
้
หูยินแต่เสียงเขาว่า เขาสิให้เงินสามร้อยเขาว่า
โอ้
อืม
ไปเฮ็ดงาน
ได้ยินเสียงแว่วใส่หูเนาะค่ะเนาะ
นี่ล่ะ แววใส่หูเขาว่าให้สามร้อยเขาว่างวด
เสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชายคะ
ผู้หญิงงวด
อืมครับผมปกตินี่ไปทำงานเนาะครับเนาะ
ไปเฮ็ดงานแต่ไปเฮ็ดงานนี่ไปจำข้าวจำน้ำเพิ่นกิน
ครับ โอ
ไปเฮ็ด้งานนี่จำข้าวจำน้ำเพิ่นกินขอตัวดีนำเพิ่น
อืม
ครับ
นะจังว่ามาเข้างวดนี่เขาว่าสามร้อยเขาว่า
ครับ
ค่ะ
จะสิเข้าหรือบ่เข้างวดมันหันเต็มๆได้งวดว่า
เข้า เข้าแล้วจักงวดค่ะคุณแม่
งวดหนึ่ง
โอ
เข้าแล้วงวดหนึ่งเนาะ
้ งวดหนึ่ง
งวดสองนี่
ครับผม
งวดที่สองนี่
ครับผมตัวนี้งวดที่สองครับอาจจะเป็นภูมิเจ้าที่ของเพิ่นหม้องทำงานก็ได้
สิแม่น
เพิ่นอยากให้โชค
แม่น
ครับ
แต่ว่าแม่ว่าสิซื้องวดนี้ล่ะว่าสิซื้อสามร้อยนี่ล่ะ
สามศูนย์ศูนย์นี่เลยเนาะครับเนาะ
แม่น
<laughs> ครับผมเอาลองเบิ่งลองเบิ่ง เอฟซี
ลองจังว่าลองเบิ่งงวดมังหันโอ๊ยเสียดายอยู่งวดมังหันนี่
นี่ละอันบ่าวแอมมาตรงกับทีมงานมานี่ก็จังว่าไสน้อบ้านแม่สั่นเพราะว่าเนี่ยมึงก็จังตัวสูงอยู่ว่ะ <laughs> ถูกโตๆเต็มๆจังๆว่าซั่นครับ
โอ้ยงวดมังหันนี่เสียดายจ่อยๆอย่าว่างวดนี้เพิ่นว่าสามร้อยเพิ่นว่า
สามร้อยสองตัวล่ะครับบาดนี้
เพิ่นให้แค่นั้น
ให้แค่นี้
ให้แค่นั้น
โอ้เสียดายเนาะ
งวดนี้
เอฟ ซี เนาะเสียดายแฮง
บ่แม่นสิมาตัวเก่าบ่บ่าวแอม
ครับ
ก็จังว่านี่ล่ะ
แม่นๆๆเอา
อืมสามศูนย์นี่แหม
สามสิบเนาะสาวหนิงเนาะ
อืมสามศูนย์
อืม
งวดนี้เพิ่นให้สามร้อยจังว่าแม่ใหญ่ชวนหมู่ซื้อจำไว้เด้อว่าบอกเทื่อเดียวนี่ได้ว่าบ่บอกอีกบัดนี้ว่า
สาม ครับ อืม บ่บอกอีก
บ่บอกอีกแล้วบอกเป็นจื่อเอาบอกเลยไปเฮ็ดงานร่วมกันนี่ล่ะ
จะ ครับ
คุยกับหมู่บอกแค่นี้เลย ว่าบ่ต้อง
บ่ต้องซอ
บ่บอกอีกแล้วบัดนี้
ครับผม โอ้ถือว่าเป็นวาสนาเนาะครับเนาะที่ ได้มาเจอคุณแม่สั่นครับ นี่ล่ะมีหยังอีกครับบาดนี้
มันบ่มีแหล้วงวดนี้มันฝันแค่นั้นเพิ่นบอกแค่นั้นยังว่า
บอกแค่นี้เนาะ
เพิ่นก็บ่ได้ฝันอีกเพิ่นบอกสามโตเลยนี่
บอกแค่นี้ก็เอาแค่นี้แหล้วเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ
ไปตัดเอาเนาะบ่าว
<laughs> เอาไปตัด
เออ
แอม
เลนครับสามศูนย์ศูนย์สาม
ไปตัดไปเบิ่ง
สามศูนย์ศูนย์โลดเนาะ
จังว่านี่ล่ะมื้อหันนี่โอ้ยสามโตจังว่าเสียดายอยู่
ครับผมแม่นๆ ครับ
งวดมื้อหันนี่
ครับบ่เป็นหยังงวดนี้แก้มือใหม่ครับ
จังว่างวดนี่
ให้ได้หลายกว่าเก่า
แม่น
ครับ อ่ะไผสิถามหยังอีกครับบัดนี้
ไอ้ ตอนแม่ฝันนี่แม่แม่ฝันคือแม่ไปทำงานครับ ตอน
ฝันนี่มานอนฝันไปเฮ็ดงาน
นอนฝันบ่ครับ
ไปเฮ็ดงานมามายามมื้อ
คือคือแม่ไปเฮ็ดงานแม่ไปเฮ็ดงานกลับมา
กลับมานอนกลางคืน
บ้าน มานอนกลางคืน
ครับ
ฝัน
แล้วก็นอนฝัน
อืม
นอนฝัน
ครับ
ฝันว่านี่ฝันว่ามีคนเว้าใส่หูเลยบ่ครับ
มีคนเว้าใส่หูเลยนี่ติ
โอ้
เป็นแม่หญิง
เสียงแม่ยิง
เสียงแม่หญิง
มาซิมใส่หูเลย
มาซิมบอกนี่ติเป็นโตเลยนี่ติ
ครับ
บอกเป็นโตเลยบอกว่าสามร้อย
บอกเป็นโต
สามศูนย์ศูนย์นี่บ่
แม่น
ฝันนี่ฝันได้จักมื้อล่ะคะคุณแม่
อืม
ห่วยฝันใน สองสามมื้อนี่ติ
อ๋อค่ะ
ครับของซัมเมอร์
เลขไทยงวดนี่ติ
เลขไทยสามสิบเอ็ดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ ค่ะ
อายุจักปีล่ะครับแม่สัน
ห่วยสี่ สี่สิบเก้า
อายุสี่สิบเก้าปีบ้านเลขที่
ยี่สิบ
สองสิบครับผมอ่ะคันถามมักตัวเลขของแม่สันของเฮา อาจสิฝันเกี่ยวเพราะว่าผู้เพิ่นมีโชคมีลาภ ถูกสามตัวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเป็นสลับกันนิดหน่อ้ย
งวดมื้อหันติโอ ย
ก็บ่เป็นหยังครับ
เสียดาย
ถือว่ามีโชคมีลาภมีดวงอาจสิเข้ามาติดต่อกันก็ได้ครับลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งเนาะครับแม่สันเนาะ ครับขอให้มีโชคใหญ่ครับคุณแม่ขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณ
ครับขอั
บ
ค่ะ
บคุณคร
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ับ
ะขอบคุณ
ค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม เลขของคุณแม่สันค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณแม่สันนะคะเนาะงวดก่อนคุณแม่กับเขาโตดค่ะท่านผู้ชมงวดนี้เห็นแม่ยิ่ง ฝันเสียงคือเสียงแม่ยิ่งมากระซิบห้องบอกเลขสามศูนย์ศูนย์สามศูนย์ศูนย์ค่ะท่านผู้ชม บ้านเลขที่กับบ้านเลขที่สองศูนย์อายุของคุณแม่สันกับอายุสี่สิบเก้าปีค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มีโชคมีลาภกับคุณแม่สันเนาะค่ะเนาะเพิ่งมาติดตามงวดแรกค่ะท่านผู้ชมงวดแรกแหกหมานค่ะท่านผู้ชมเนาะขอให้มีโชคมีลาภกับคุณแม่สันประจำงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะสำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเบิ่งของดีกับบ่าวแอมระทงกันเลยค่ะ
เบาแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนฮักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใช้ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใช้ได้เลย วิธีใช้ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ